เหมือนยังบริกาแฟ
สวัสดีค่ะเอฟ
ไม่อยากเนาะกาแฟเนาะ
ซีแฟนคลับช่องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official ค่ะ มื้อนี้นะคะ เบิร์ดมือค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะคะ
เดี๋ยวกินน้ำเป๊ปซี่เป็นนะ
ช่วงเช้า ก็จนบ่ายนะคะ ไปเฮ็ดธุระอยู่กรมที่ดินกับพี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไหน เซเว่นบ้านเจ้าอ่ะ
ตอนนี้ค่ะกำลังสิเดินทางไปที่
นี่บอกย่าย
พาพี่น้องไปเบิ่งที่มรดกค่ะ มรดกมูลพ่อพ่อของอ๋อมแอ๋มนะคะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่ได้มาโดนเติบนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ
โอ้
หลานชายบุ้ยรูปหล่อค่ะหลานชายหวัดดีครับในลูกดีครับน้องน้องแก่งกับน้องกากค่ะนี่หลานชายหลานแท้ๆเลยนะคะ อันนั้นเอื้อยค่ะคุณ
ค่ะ
พี่ใหญ่นะคะ แล้วก็อีกสองท่านกำลังแว้นแว้นขับรถอยู่ค่ะ นิตยา นิตยาเป็นพลขับค่ะวันนี้
นี่นี่เซเว่น
บ่แม่นอันนี้ปลายมันเนี่ยยาย
อยู่บ้านขามใหญ่นะคะตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง
ตื่นเต้นว่าพี่เซเว่นอยู่เหมือนกัน
ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ
เอื่อยเอื่อยตื่นเต้นค่ะเพิ่นว่าบ้านข่อยมีเซเว่นแล้วเด้ว่าซั่นนะคะ มาอุบลสองมื้อกัน
เคยเขาหรอวะยายอะ
ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดค่ะพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวเขาไม่เยอะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ
ตัวนี้เนี่ย
โอ้เขาเจ้าสร้างตึก
เจริญมากเลยนี่นะคะ
เอ้า ตรงที่ว่าพัดผ่ามันมีตัวเนี่ย
แม่
มันซุ่มบ้านไอ้ลุงแม่นอยู่บ่ยาย
อ๋อที่เขาทำงานในหลุมขึ้นแล้วล่ะ
ข้างๆ
นี่นะคะ ตรงสี่แยกเลยค่ะ สี่แยกบรรคามนี่ค่ะ
ไปเป็นหยังเนาะ
ที่มูลพออมแอมจะอยู่นี่ค่ะ ซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปเลยนะ นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวบ่ได้แล้วแอมเอ้ยเอ้ยซื้อไก่สองโคม
นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ
จอนา
เจ้าได้เนาะ
ตรงนี้เลย
บ้านก็ได้มั้งเนี่ย
แต่บ่โดนปานใดดอกอะ
ไปมาเฮาลงค่ะนี่จะพาพี่น้องไปเบิง
ยายสั่งสับละเอียดให้เอ้ยสองโคมเด้อ
มูล มูลอีพอทิ้งไว้ให้ค่ะสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ใส่สับ สับละเอียด
พี่น้องคะมูลหมองนี้ ตั้งแต่พอเสียนะคะ ปีสามปีสี่หนึ่งอ๋อมแอมเกิดได้สองปีค่ะ เพิ่นเฮ็ดพินัยกรรมอันนี้ไว้ให้นะคะ เป็นที่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนั้นเอาให้ร้านแล้วเอาให้ยาย
จ้ะอันนี้พ่อใหญ่
แต่ลูกสาวก็ประมาณ
ไม่ได้มาด้วยค่ะ
บอก
ของไอ้บุญก็พอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะแบ่งร้านอยู่มานี่จะพาเข้ามา
ไปเดี๋ยวออกมาเอานี่มาทำไม
จับกล้องดีๆจ้ะ
โอ้นี่เหรอคฤหาสน์คฤหาสน์หรู
เดินเข้ามาเลยค่ะ ฮะ
คฤหาสน์หรูอ๋อมแอ๋ม
คฤหาสน์หรูค่ะมูนีพอนะคะ
โอ้แต่เกิดมันทำความสะอาดแล้วมันก็อยู่ไหนตัวเนี่ย
อุ้ยห้องห้องมันก็กว้างอยู่ได้นี่
เอามันก็อยู่ไหนอยู่ต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ย
มันเป็นห้องหนึ่งบนตัวป่านี่เป็นห้อง
อันนี้ห้องครัว ห้องนอน
โอ้พี่น้องคะ
ห้องน้ำห้องนี้ยัง
ก็กว้างอยู่นะคะนี่
กว้างอยู่
จับกล้องดีๆจ้า ข้างหลังก็ไปอีกนะคะ
มาตกแต่งเขาเสาไหนเนี่ย เห็ดใหม่
แมน
มันเป็นประตู ทาสีใหม่ทาเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็เช่าได้
อ๋อมแอม อ๋อมแอมพาพี่น้องชมนี่ก็คือเป็น ที่มาทำธุระวันนี้ก็ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นมูลพ่อค่ะเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้ ลูกสาวสามคน ผู้ละห้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดพินัยกรรมไว้ปีสามเก้า ตอนอ๋อมแอ๋มเกิดแต่ว่าพ่ออ๋อมแอ๋มมาเสียตอนปีสี่หนึ่งตอนอ๋อมแอ๋มได้สองขวบนะคะนี่ นี่ก็คือเกือบสามสิบกว่าปีแล้วนะคะห้องนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม วันนี้ก็ได้ไปจัดการมรดกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ป่าสองห้องนั่นก็ยังอยู่ปกติบ่จ้ะ
แม่
เด็กน้อยอยู่ห้องใด
อยู่ห้องนี้แล้วเพื่อกับกับนอนเนี่ยไปหันกับไปนอนด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
เพื่อกี่แล้วไปนอนอยู่หัน
นี่นะคะ มันกับบักกว้างได้นี่หกหกสิบแปดตารางว่า
อืม แล้วนั่งบ้านทั้งหมดอยู่ครับ
หกสิบแปดค่ะ
ยังวันไหม
ค่ะ เหลือ
เขาต้องแม่งได้มันบ่
เหลือปิดประกาศค่ะทีนี้
โอ้ประกาศของนี่
พี่น้องคะคือคือกับทำเลกับดีแห้งนะคะ นี่ก็คือเป็นเป็นมูลพอของอ๋อมแอ๋มนะคะ นี่ก็คือสี่แยกสี่แยกใหญ่เลยค่ะตำบลขามใหญ่ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ห้องของหนูห้องแรกของอ๋อมแอ๋มห้องแรก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหว้แม่กันต่อนะคะ บะมัน ไอ้ใหญ่มันมีบ้านเลขที่บ่นี่ ห้องห้องแรกบ้านเลขที่อะไร
มันหนึ่งสองสองทับหนึ่งทับสองทับสาม
ทับด้วยมันกระทับหนึ่งทับสอง
หนึ่งหนึ่งสองสองบ่
เออมันจะมันหลังไงมันจะเป็นทับหัวมันเป็นทับ
อ๋อ หนึ่งสองสองทับหนึ่งทับสองทับสาม ก็บอกกว้างเนาะจุ พี่น้องคะ กว้าง ถ้ามาทำดีๆ ถ้ามาทำดีๆ รีโนเวทดีๆ คนก็เช่าได้เนาะ เห็นไหมข้างหน้าเขาเขาก็มาเช่าขายของ
แต่คนเก่าแต่งแม่เทปูนเนาะป่าเนาะ เทปูนไม้ทาสีเปลี่ยนหลังคาหัว
แม่น
อันนี้ก็เฮ็ด ก่อนกันไม่รู้
อยาก แม่นค่ะ
คือเรื่องของมันสิได้ แต่ว่าตรงนี้มันตามตรงมาเดี๋ยวนี้เพราะว่า
ทำเลดีมาก
อ่ะไปเล
นี่ค่ะ
ย
มาหาแม่กันต่อนะคะ วัดบ้านขามเทิง คนละครับเฮาค่ะ
ไป
สาธุ
เอาจอด
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ หาแม่ อึบ ดอกไม้ธูปเทียน วัดบ้านขามเทิงนะคะ ยายติ๋มเอ้ย ลูกหลานมาหาเด้อจ้า มาไหว้แม่กันค่ะพี่น้องค่ะ โดนโดนได้กลับมาหาเพิ่นเทื่อค่ะ
ดอกไม้
ป่ะ มา นิตยามา ทำพิธีกันจ้ะ จ้า ยายติ๋มมาจุ เสด็จแม่
หนาวไปเป็นนางฟ้าพุ่นล่ะคือสิสำบายดีเนาะทางพุ่น
<laughs>
คนอยู่ทางนี้ก็บ่ค่อยสำบายปานใด มันเมื่อยแหน่จักหน่อย
เอาคนอยู่ก็สู้ต่อไป
เอ อคนอยู่สู้ต่อไป
มีแม่ก็พอเป็นแรงบันดาลใจให้ ให้ลูก อยู่รอดปลอดภัยบนโลกใบนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ <laughs> เอาก็หัว เอาขอเราดิขอพรแม่ติล่ะ
เออ ขอแล้วขอในใจฮะ
ขอในใจเหรอ
ขอได้เยอะก็เอาว่าต้องเอาถึงสามกันเลยเด้อแม่เด้อเอาแค่สองตัวก็พอ
<laughs> เอาขอฮอดเลขเอา
เออ อ่ะอ๋อมแอ๋มเนี่ย
นี่ค่ะพี่น้อง มาน้อง ลูกสาวล่ะ จุดธูปก่อน
โอ้ยบ่เฮ็ดคือหลายแท้ ยุ่งหลายหลาย เนี่ย
ถือโอกาสมาไหว้แม่ใน เดือนวันแม่ด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะยายติ๋มรักนะจุ๊บจุ๊บ